กูไปดูอะเหมือนมันจะมีแค่3 คืนอะ
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้ายแล้วก็วัดครับคุณกูไม่อยากจะ
มันบอกว่าไม่กู
ไอเบเบอ่ะ นี่3 1 3 แถม 1 320 กด
เอาเอาเอา ทำไมมึงวงแตกแล้ว
คนนี้น้องเอง
เฮ้ย
별빛이 내린다.
ทำไร จ้องจะหนีเหรอ
จะมันแถว
ดูมัน ไม่ทำแล้วยังมันยืนเต้นเลยนะมึง
อ๋อคือที่สองอ๋อพอดีมีท่า ถูก มาอีกแล้ว
ไอ้มึงหยิบใบดิ ไอ้มึงหยิบใบ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูอุตส่าห์ทำไว้ มึงโยนไปข้างนอกทำไม เฮ้ยเนี่ยโทรโทรโทร
ก็โทรโทร
กดโทรไอ้เหี้ยกดโทร ตาย
นี่ทำไมเวน
มันเตือนกูแล้วอะ
ไปยัง
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้แปลกไหมแปลกไหม ไม่รู้โทร
โทรโทร มาทำไม
มึงกดไม่ได้กดไม่ได้
กดเบอร์ไปก่อนค่อยทำไม
มันไปยัง
Please hang up and try again.
มั่นใจไหม
ปกติ มีพี่น้องเหนือที่มัน
อ๋อ
ต้องจำ สิ่งที่มัน ไอคนเมื่อกี้ที่มันสั่งอะ ออเดอร์เดียวกัน
เอา ไอคนเมื่อกี้สั่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า ฮะ ผิดเหรอ
ใส่มะเขือเทศเหรอ
อุ้ยเหี้ย
มาทำไมอีห่า โอ้แม่งเลย
เดี๋ยวมึงต้องซ่อมไฟไม่ใช่เหรอ อุ้ย